สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ๊กุ้งจะพามาชมกิจวัตรยามเย็นของเจ๊กุ้งนะคะ ทุกวันหลังเจ๊กุ้งปิดร้านเจ๊กุ้งจะมาออกกำลังกายนะคะ เจ๊กุ้งจะมาวิ่งวันละสี่กิโลค่ะ และนี่ก็คือที่ที่เจ๊กุ้งมาวิ่งทุกเย็นนะคะ ถึงแล้วค่ะ เจ๊กุ้งจะพาไปชมนะคะ ก็มีรองเท้า หูฟังกระติกน้ำครีมกันแดดค่ะ เรามาเตรียมตัวกันนะคะ เจ๊กุ้งวิ่งทุกวันค่ะ นี่เป็นลานเต้นแอโรบิกนะคะ ไปค่ะ ไปลงสนามกัน ก่อนลงสนามเราต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ เขาก็จะมีเจลล้างมือ จะพาไปชมนะคะ ทุกๆเย็นค่ะ หลังจากเจ๊กุ้งปิดร้านแล้วเจ๊กุ้งต้องมาวิ่งออกกำลังกายที่นี่นะคะ ไปกันค่ะ วันนี้ขอสี่กิโลนะคะ ก่อนวิ่งทุกๆครั้ง เราต้องยืดเส้นก่อนนะคะ เราจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ สี่กิโลนี่เจ๊กุ้งจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ทุกๆวันค่ะ วันละ สี่สิบห้า นาที ด้วยวัย ห้าสิบสาม ของเจ๊กุ้งแล้วนะคะ เจ๊กุ้งต้องออกกำลังกายทุกวันเลยค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศนะคะ และนี่ก็คือสภาพเจ๊กุ้งหลังจากวิ่งเสร็จ ก็จะประมาณมอมแมมอย่างเงี้ยค่ะ เจ๊กุ้งต้องกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ เด็กๆคอยอยู่ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ